พสื่อเนี่ยนะคะ เราต้องใช้สมองคิดตามด้วยค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันอยู่กับคุณอัจฉริยะด้วยนะคะตอนนี้นะคะคุณแซน
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอาจจะได้มีการพูดคุยกันด้วยคุณแซนคะดิฉันก็ต้องขออนุญาตก่อนเมื่อสักครู่เนี่ยคุยกับคุณอัจฉริยะแล้วอาจจะไม่เรียกว่าการรื้อคดีแต่เป็นการแก้ไขคำฟ้องที่ถ้าอัยการสูงสุดเห็นด้วยอาจจะต้องมีการประกอบหลักฐานเข้าไปเพื่อที่จะให้ คดีเนี่ยมันเปลี่ยนมันอาจจะเปลี่ยนจากร่วมกันประมาทเป็นร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเป็นต้นเนี่ยคุณแซนรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกว่าก็ดีนะคะถ้าเกิดเขามีหลักฐานใหม่แบบที่คุณอัจฉริยะบอกว่า
ค่ะ
สามารถใช้พลิกคดีจากประมาทเป็นฆาตกรรมได้เนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วคุณแซน
ค่ะ
กังวลอะไรไหมคะถ้าเกิดมีการยื่นหลักฐานใหม่แล้วมีการเปลี่ยนข้อหาแบบนี้ค่ะ
ไม่กังวลค่ะ
ค่ะเพราะคิดว่าทุกอย่างที่ให้การไปนี่คือเป็นความจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณแซนมีอะไรอยากจะถามคุณอัจฉริยะบ้างไหมคะมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะถามว่าอะไรในใจตอนนี้มีไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะคุณแซนเชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอัจฉริยะวันนี้มารายการเอาคลิปหลักฐานที่เห็นว่าใครเป็นคนกรีดขาใครเป็นคนจับมาเปิดเหรอคะ
อ๋ออันนี้ว่าเดี๋ยวเดือนกุมภาคุณต้องไปขึ้นศาลกับผมอยู่แล้วเดี๋ยวคุณกับผมไปพิสูจน์กันในศาล วันนี้ผมไม่ขอตอบแต่เดี๋ยวผมจะให้ประชาชนเห็นแล้วกัน นะผมได้เตรียมมาแล้ว
ค่ะ
ไม่ขอตอบเพราะว่าไม่มีหรือเปล่าคะ
ล่ะ มันไม่เกี่ยวกับคลิปกรีดขาไม่กรีดขาอันนี้คุณอย่าไม่ต้องมาย้อนสำนวนเก่าเอาว่าคุณไม่ได้นั่งท้ายเรือเดี๋ยวผมจะพิสูจน์โดยว่าคุณไม่ได้นั่งท้ายเรือตั้งแต่วันแรกแล้วก็คุณก็โกหกสังคมมาโดยตลอดนะเพราะอะไรเดี๋ยวคุณดูหลักฐานที่ผมจะเปิดในรายการนี่แหละเดี๋ยวคุณดูก็ได้เดี๋ยวคุณผมไม่ต้องตอบคุณหรอกเดี๋ยวคุณใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
อ่ะคุณ
ไม่ตอบไม่เปิดนี่เพราะว่าไม่มีหรือเปล่าคะ
มันไม่ได้เกี่ยวครับเกี่ยวกับว่าผมสามารถเอาคุณผิดได้แล้วกันแล้วคุณก็ไม่เคยกล้าฟ้องผมสักทีผมรอคุณฟ้องคุณก็ไม่เคยฟ้องเพราะอะไรเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ได้นั่งท้ายเรือ คุณไม่ได้แตงโมไม่ได้จับขาคุณน่ะ เอางี้ว่า
คุณอัจฉริยะทราบได้ยังไงคะว่าพวกแฟนไม่ฟ้อง
เอาเดี๋ยวคุณคอยดูเนี่ยคุณก็มาฟ้องผมเลย
ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวคุณดูว่าคุณจะฟ้องเท็จไหม
ค่ะ
ค่ะคุณแซนดิฉันถามนิดนึงตอนนี้เนี่ยมีคนตั้งข้อสังเกตเยอะเหมือนกันว่าคุณแซนณตอนที่เกิดเหตุไม่ได้นั่งอยู่ท้ายเรือคุณแซนจะอธิบายตรงนี้ยังไงคะ
ผมท้าคุณเลย
ฉันจะอธิบายว่าอย่าไปฟังความคิดความเห็นความเชื่อของ
ค่ะ
คนบางกลุ่มที่เห็นภาพวิจารณ์มาจากแอปพลิเคชันในโซเชียลมีเดียค่ะ
ค่ะแล้วจริงๆณวันนั้นน่ะคุณแซนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าคุณแซนนั่งอยู่ท้ายเรือนานมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะก่อนจะเกิดเหตุ
เรื่องนี้เรื่องพวกนี้มัน
ค่ะ
เล่าไปหลายรอบแล้วเบื่อแล้วค่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณอัจฉริยะมีหลักฐานใช่ไหมคะตอนนี้
ไม่เดี๋ยวให้เขานั่งดูแล้วเดี๋ยวเขาไปแก้กับผมในศาลขนาดตำรวจ21 คนน่ะยังแพ้ผมเลยแล้วเดี๋ยวอีก36 คนมาฟ้องผมอีก
ไม่ใช่ค่ะขอโทษนะคะคุณอัจฉริยะ
ก็แพ้ผมอีก
คือหลักฐานเก่าเนี่ยยังไม่เอามาเปิดเลยแล้วจะอยู่ดีๆจะกระโดดมาหลักฐานใหม่
ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ผมเปิดในศาลครับคุณไม่รู้หรอกเพราะคุณไม่ได้ขึ้นศาลกับผม
อืม
คุณไปถามตำรวจ21นายว่า
ศาลไหนคะคุณอัจฉริยะฉันขึ้นศาลคดีหลักของแซนอยู่นะคะ
คุณไปถามตำรวจ 21 นายว่า ทำไมเขาถึงแพ้ผม
อืมแล้วคุณอัจฉริยะ
อันนั้นคดีหมิ่นประมาทคุณอัจฉริยะจะเอามารวมกับคดีของแซนไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้รวมครับแต่ผมขอแก้ไขคำฟ้องเนี่ยคุณกลัวอะไรถ้าคุณโปร่งใสจริงพวกคุณกลัวอะไรผมถามว่าผมไม่ใช่ผมมาคุยทนายเดชาว่า
แซนไม่เคยกลัวค่ะแต่แซนนี่แซนแค่ถามถึงหลักฐานที่คุณอัจฉริยะเคยบอกว่ามีค่ะ
วันนี้ ที่เราขอแก้ไขคำฟ้องเนี่ย
อ่ะค่ะ
เราขอแก้ไขคำฟ้องเนี่ย ผมอยากให้อัยการสูงสุดเนี่ย ลองให้แก้ไขคำฟ้องแล้วผมว่าผมจะเอาพวกคุณติดคุกได้ไหม
อืม ค่ะ คุณแซนถ้าเกิดเขาขออัยการสูงสุดแล้วก็มีการแก้ไขคำฟ้องแล้วก็มีการต้องขึ้นศาลด้วยกันก็คือสามารถอธิบายได้เหมือนกันถูกไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะยินดีค่ะแต่ว่าแบบฉันแค่อยากถามถึงหลักฐานที่เขาเคยบอกว่ามี
ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดอะเอาว่าเดี๋ยว
แล้วตอนนี้มาพูดถึงหลักฐานใหม่หลักฐานเก่าก็ไม่เคยเปิดสรุปไม่เปิดหรือว่าไม่มีแค่นี้ง่ายๆค่ะ
ผมเปิดเฉพาะในศาลครับเพราะบางเรื่องเนี่ยเราต้องเปิดในศาล
ศาลไหนคะฉันถึงถามคุณอัจฉริยะอยู่เนี่ยค่ะว่าศาลไหนที่คุณอัจฉริยะเปิด
ศาลอาญาครับคุณ ก็ไปขอหมายดิขอหมายศาลดิเอาเอกสารในศาลได้
เดือนกุมภาที่ต้องเจอ
แล้วคุณอัจฉริยะเอาไปเปิดในศาลที่มันไม่เกี่ยวข้องกับพวกแซนแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกันนะคะ
ค่ะ
เอาก็เดี๋ยวก็ผมบอกแล้วไงว่าผมใช้เฉพาะตำรวจ
ฉันงงตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะคะคุณแซนใจเย็นเดี๋ยวดิฉันถามให้ค่ะคุณอัจฉริยะคะเดี๋ยวคุณอัจฉริยะจะไปเปิดที่ศาลไหนยังไงคะศาลอาญา
อย่างนี้ครับผมฟ้องแซนในขณะนี้ ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
คือฟ้องไปแล้ว
ฟ้องไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเจอกันที่ศาลพระประแดงในเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็อย่าเลื่อนนะอันดับที่หนึ่งอย่าเลื่อน
ค่ะ
สองเขาสามารถใช้สิทธิ์ฟ้องผมได้ซึ่งผมรอเข้ามาตลอด3 ปี
ค่ะ
เขายังไม่เคยฟ้องผมเลยเรื่องหมิ่นประมาท
อืม
นะเรื่องที่ผมกล่าวหาว่าเขาว่าไม่ได้นั่งท้ายเรือ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เขาเนี่ยโกหกคนทั้งโลกเนี่ยเพราะเรื่องที่ว่าบอกว่าแตงโมจับขาเขา
อืม
เห็นว่าตกกลับเรือด้านซ้ายเนี่ย
ค่ะ
ผมสามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เขาพูดนะคือเป็นเรื่องที่เขาโกหกคนทั้งโลก
ค่ะคุณแซนแล้วคุณแซนรับทราบหรือยังคะว่ามีการฟ้องที่ศาลที่ต้องไปเจอกันที่พระประแดงเนี่ยค่ะ
ทราบแล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็คือคุณแซนไม่เลื่อนใช่ไหมคะจะไปในวันนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่เลื่อนค่ะไม่เลื่อน
ค่ะแล้วก็คิดว่ามีการสามารถอธิบายได้ถ้าเกิดมีหลักฐานออกมาใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะคุณแซนอยากเห็นหลักฐานก่อนไหมคะเดี๋ยววันนี้คุณอัจฉริยะจะเปิดให้ดู
หลักฐานที่คุณอัจฉริยะมีเปิดได้หมดเลยค่ะแต่ว่าฉันแค่อยากถามถึงหลักฐานเก่าด้วยเท่านั้นเองค่ะฉันยังไม่ได้คำตอบเลย
มันไม่ใช่ว่าเก่าหรือใหม่เอาเป็นว่าเป็นหลักฐานที่คุณน่ะนะครับพวกคุณน่ะร่วมกับตำรวจเนี่ยนะร่วมกับอัยการเนี่ย
ค่ะ
ทำคำฟ้องเป็นเพียงแค่ประมาทแค่ว่านายปอโรเบิร์ตไม่มีใบขับขี่
อืม
และนายโรเบิร์ตเนี่ยเอาเรือที่หมดอายุไปขับขี่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่มันคือนะฟ้องแซนกับพวกเนี่ยประมาทร่วมกันประมาทโดยที่ว่า บอกว่ากติกเนี่ยนะหรือคนบนเรือเนี่ยทิ้งสิ่งของคือแก้วไวน์ลงในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กติกมั้งให้การเท็จ
อืม
แค่นี้
ขอโทษนะคะคุณอัจฉริยะที่ขอโทษค่ะแต่ว่าที่มันถามถึงหลักฐานเก่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหลักฐานเก่าหรือหลักฐานใหม่นะคะแต่มันเป็นหลักฐานสำคัญที่จะใช้เปลี่ยนจากคดีประมาทเป็นคดีฆาตกรรมได้เลยนะคะ
ผมเปลี่ยนได้เอาว่าถ้าอัยการสูงสุด
อืม
นะเขามีความเป็นธรรมพอเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาดูคำฟ้องของอัยการเนี่ยนนทบุรีเนี่ย ผมบอกให้เลยว่ามันเป็นคดีอัปยศแห่งประเทศไทยที่อัยการเนี่ยนนทบุรีเนี่ยไม่เอาเอกสารของตำรวจเนี่ยเข้าในสำนวนเลย
อืม
ลองเอาสำนวนของพวกผมสิเอาพยานของพวกผมไปขึ้นศาลดินนทบุรีถ้าคุณรอดเนี่ยคุณไปเหยียบหน้าผมเลย
อืม ค่ะ อืมมั่นใจใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าหลักฐานของคุณอัจฉริยะเนี่ยเป็นหลักฐานความคิดความเห็นความเชื่อจากคนที่เห็น
ค่ะ
ไม่ใช่ความเชื่อครับเป็นหลักฐาน
ภาพได้รับเรื่องมาจาก TikTok นะคะ
เป็นหลักฐานอะไรคะนิติวิทยาศาสตร์ที่ว่าคืออะไร
นิติวิทยาศาสตร์ เป็นหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์คือสามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่แซนพูดคือโกหกคนทั้งโลก
วงจรปิดหรือว่าหลักฐานจาก
มีทั้งวิดีโอมีทั้งวงจรปิดมีทุกอย่างครับ
มีนิติวิทยาศาสตร์มาจากคุณหมอที่พิสูจน์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ถูกต้องครับทุกอย่างสามารถพิสูจน์ได้แม้กระทั่งตำรวจเนี่ยก็ยังไปเบิกความที่ศาลยอมรับในสิ่งที่ผมพูดเลย
กังวลไหมคะคุณแซนคะ
ไม่กังวลค่ะพิสูจน์ได้นี่พิสูจน์ได้จากอะไรคะคุณอัจฉริยะ
เดี๋ยวคุณคอยดูเอาเดี๋ยวคุณไม่นั่งนะเดี๋ยวคุณนั่งดูเอาเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
ฉันคอยดูมา 3 ปีแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราเปิดในรายการค่ะคุณแซนอย่างนี้ดิฉันถามหน่อยเนื่องจากตอนนี้เนี่ยมีคนที่ออกมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของคดีคุณแตงโมค่อนข้างที่จะเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปานเทพไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คุณหญิงหมอพรทิพย์ไม่ว่าจะเป็นความเห็นจากคุณหมอธวัชชัยซึ่งเป็นทางด้านของแพทย์ที่เห็นแผลบาดแผลหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าสังคมตอนนี้กำลังมองว่าคดีนี้คนบนเรือร่วมกันกระทำอะไรบางอย่างจนกระทั่งคุณแตงโมเสียชีวิตหรือเปล่ากังวลกับกระแสสังคมไหมคะ
ไม่กังวลค่ะแต่ว่า
ผมบอกคุณแซนนะ
ความเห็นของคุณหมอเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
คุณหมอนิติเวชที่ไปเบิกความที่ศาลน่ะ
ค่ะ อืม
7 ท่านนะคะ แล้วความเห็นของคุณหมอที่บอกว่าโดนตัดจากการไปเป็นพยานนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นภาพเพราะว่าเขาไม่ได้เห็นศพเขาเห็นภาพศพเขาเห็นเรื่องราวจาก TikTok แล้วเขามาออกความคิดความเห็นเนี่ย
ค่ะ
เขาใช้ความคิดความเห็นตรงนั้นเป็นพยานไม่ได้หรอกนะคะ
ค่ะ
ผมบอกให้นะ
คุณอัจฉริยะ
ค่ะ
ผมจะพูดให้คุณฟัง
ค่ะ
ถ้าอดีตผบ.ตร.เนี่ยเขาเคยเรียกผมไปคุยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็พูดเลยว่า ให้ช่วยคุณแต่ผมบอกว่าผมช่วยไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคดีที่น้องแตงโมเนี่ยถูกทำร้ายเสียชีวิตไม่ใช่เกิดจากความประมาทเขาพูดกับผมว่าก็มันตายไปแล้วจะเอาอะไรก็ตั้งหนาก็ช่วยแซนไปหน่อยผมบอกเลยว่าผมช่วยไม่ได้ไอ้นี่คืออดีตผบ.ตร.พูดกับผมนะมีพยานด้วย
คุณแจนคะ มีการพูดคุยให้มีการช่วยคดีจริงไหมคะ
ค่ะ ไม่จริงค่ะคดีนี้ทำไปตามพยานและหลักฐานที่มีปรากฏจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแซนก็ดูเอา
ใช่
ค่ะมีอะไรอยากจะพูด ถามคุณอัจฉริยะอีกไหมคะก่อนที่เราจะจบวางสายกันเนี่ยค่ะ
อ๋อ ยุคนี้นะคะเป็นยุคที่
ค่ะ
พรบคู่ชีวิตเนี่ยเขากำลังจะบังคับใช้แล้ว
ค่ะ
เลิกนายใส่ใจนั่นแหละค่ะคุณลุงนะคะ
ค่ะ
คืออันนี้ผมไม่รู้แต่คุณอ่ะเคยไปรักษาโรงพยาบาลพระมงกุฎอ่ะแล้วคุณไปอยู่ห้องคนไข้หญิงได้ไง
ค่ะ คุณอัจฉริยะจะเข้าเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวฉันพูดบ้างนะคะ
พอผมพูดแล้วคุณก็โกรธอีก
นะคะ
เราว่ากันแต่ในเรื่อง
ไม่ค่ะเดี๋ยวคุณอัจฉริยะจะได้ทราบว่า เรื่องที่สนามมวยเรื่องที่อะไรพวกนี้ฉันพอทราบอยู่เหมือนกันค่ะ
ทำไมแล้วผมทำไมผมเป็นหัวหน้าค่ายมวยแล้วผมผิดตรงไหนอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
วันเป็นหัวหน้าค่ายมวยผิดเหรอและสนามมวยนี่เขามีข้อห้ามเลยว่าห้ามเล่นการพนันเขาเขียนอยู่แล้วว่า
ไม่ผิดค่ะ
สนามมวยนี่ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
แต่คุณน่ะไปรักษาพยาบาลน่ะในห้องคนไข้ผู้หญิงอ่ะคุณเป็นผู้ชายอ่ะผมถามว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยถ้าพ่อคุณไม่เล่นเส้นเนี่ยไปรักษาห้องคนไข้ผู้หญิงได้ไง
ค่ะ คุณแซนคะ
ยังบูลลี่ไม่เลิกเหรอคะคุณอัจฉริยะ
เอาไหมก็จบไง
เอางี้แล้วกันไม่เกี่ยวกับการบูลลี่แล้วกันแต่หลายคนอาจจะมองว่าแนวว่าคุณแซนเองก็มีเส้นใหญ่หรือว่ามีแบ็คที่ค่อนข้างใหญ่จนสามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้
ค่ะ
VIP กับคนทั่วไปอย่างเงี้ยคุณแซน
ค่ะไม่ <laughs> ไม่จริงค่ะค่ะ
ไม่จริงโอเคค่ะเอาล่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามในรายการแล้วกันนะคะที่คุณอัจฉริยะจะเปิดหลักฐานอะไรบางอย่างเผื่อว่าเดี๋ยวจะต้องไปขึ้นศาลแล้วเจอกันนะคะขอบคุณนะคะคุณแซนวิสาพัฒน์ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ